สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butter Station by Chef Smite นะครับ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีหม้อหุงข้าวที่เป็นแบบดิจิตอลครับหรือเป็นแบบที่เราเรียกกันว่าแบบคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นหม้อหุงข้าวสมัยใหม่นะครับ ที่จะที่จะมาให้ความสะดวกสบายนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีหม้อหุงข้าวแบบนี้อยู่นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษานะครับ ให้หม้อหุงข้าวที่เพื่อนๆซื้อมานะครับที่เป็นแบบดิจิตอลหรือแบบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าหม้อหุงข้าวชนิดนี้นะครับ จะมีราคาที่แพงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานหลากหลายนะครับ ในเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการดูแลนะครับ ให้หม้อหุงข้าวของเรานะครับ มีอายุการใช้งานนะครับไปนานๆนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการดูแลรักษานะครับ เพราะว่าเราซื้อมาแพงเราก็ต้องการที่จะใช้ให้คุ้มค่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลแล้วก็บำรุงรักษานะครับสำหรับหม้อหุงข้าวที่ผมใช้อยู่นะครับ ที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นยี่ห้อโตโยต้า ยี่ห้อ Toshiba นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ที่ผมซื้อมาก็น่าจะจะจำไม่ผิดนะครับจำราคาแน่นอนไม่ได้อยู่ที่น่าจะประมาณ สองหรือ สามพัน นะครับจำไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนรู้ราคาที่แท้จริงนะครับ ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างมาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็วิธีการทำความสะอาดโดยทั่วไปนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆซื้อมานะครับวิธีการดูแลก็จะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเจ้าหม้อหุงข้าวตัวนี้ก็จะมีเมนูนะครับ ฟังก์ชันบอกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีนาฬิกานะครับบอกนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะแล้วก็จะมีเมนูนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะมีบอกที่เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์มาให้นะครับ เขาจะไม่ได้ติดมาให้นะครับกับหม้อนะครับ เขาจะมีเป็นแผ่นสติ๊กเกอร์นะครับ เพื่อนๆต้องเอามาติดด้านบนเองนะครับ สำหรับสติ๊กเกอร์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงกับด้านหน้านะครับ เพื่อนๆก็ดูว่าตัวปุ่มไหนมันตรงกับภาษาไทยตัวไหนนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานง่าย ๆนะครับ ก็จะมีหุงข้าวนะครับ หุงข้าวแบบเร่งด่วนนะครับ อุ่นข้าวได้ตลอดเวลานะครับ หรือเราจะตั้งเวลาก็ได้นะครับสามารถที่จะหมักแป้งได้ในการทำขนมปังนะครับ อุ่นซุปได้นะครับ อบได้นะครับทำไข่ลวกทำ อุ่นซุปต่างๆนะครับ สามารถตั้งเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีได้ ทีนี้เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ตรงตรงบริเวณนี้นะครับทุกคนสังเกตตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นแผ่นแผ่นอลูมิเนียมบางๆนะครับ แล้วก็จะมีรูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีความสกปรกง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาหุงข้าวนะครับ ไอของน้ำ ก็จะขึ้นมาผสมกับ ข้าวของเรานะครับก็จะขึ้นมาเคลือบบริเวณนี้ก็จะเป็นทำให้มีความสกปรกนะครับก็จะเป็นคราบแข็งๆนะครับด้านรอบๆนะครับ ก็จะมีฝุ่นมีคราบน้ำนะครับจากเวลาเราเปิดเปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้นะครับคราบน้ำก็จะไหลลงนะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็จะทำให้มีฝุ่นมี ละออง ติดนะครับก็จะมีความสกปรกนะครับ ยกขึ้นมานะครับด้านล่างนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับบริเวณด้านล่างก็จะมีฝุ่นเหมือนกันนะครับทีนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับทำความสะอาดนะครับดูแลนะครับให้มีความสะอาดนะครับแล้วก็ใช้งานได้นานๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้ใช้ฟองน้ำนะครับชุบน้ำนะครับแล้วก็ มาชโลมบริเวณนี้นะครับ ลูบเบาๆนะครับให้ น้ำมีความเปียกตรงบริเวณนี้แล้วก็จะทำให้ ฝุ่นละอองตรงบริเวณนี้มีความนิ่มนะครับ เพื่อนๆอย่าใช้เป็นสกอตไบรท์นะครับต้องใช้เป็นฟองน้ำหรือผ้าชุบน้ำก่อนนะครับมาเช็ดบริเวณนี้นะครับ เช็ดไปเรื่อยๆนะครับเช็ดตรงบริเวณที่คิดว่าจะมีฝุ่นจับนะครับ เช็ดบริเวณรอบๆนะครับตรงบริเวณที่ ผมบอกว่ามี สิ่งสกปรกแล้วก็ฝุ่นละอองนะครับที่จะ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับจะติดแน่นนะครับเราต้องพยายามทำความสะอาดบ่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้งานบ่อยๆนะครับก็ต้องทำความสะอาดกันบ่อยๆนะครับหรือว่าหลังจากที่ใช้งานแล้วนะครับก็ทำความสะอาดทุกครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็เช็ดบริเวณรอบๆนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาแพงใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับ ก็จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับก็ใช้เป็นที่ผมบอกนะครับก็คือใช้เป็น ฟองน้ำนะครับชุบน้ำนะครับให้ชุ่มนะครับเสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ ด้านในแล้วก็ด้านนอกให้ทั่วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็รอสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำที่เราเช็ดไปนะครับให้มีการซึมซับสิ่งสกปรกนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ใช้ผ้าแห้งนะครับ ผ้าแห้งที่เป็นขนนะครับเป็นขนนุ่มๆอย่างนี้นะครับหาซื้อได้ตาม ร้าน ที่ขายพวกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เช็ดนะครับใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับเช็ดบริเวณรอบๆที่เราใช้ฟองน้ำชุบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เช็ดให้ทั่วนะครับแล้วก็มาเช็ดด้านในที่เรา ใช้ฟองน้ำชุบเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆตรงบริเวณด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็ดให้แห้งสนิทเลยนะครับตรง ที่เป็น จุดที่ บริเวณให้ความร้อนนะครับ ต้องเช็ดบริเวณนี้ให้แห้งนะครับเวลา เวลาหุงข้าวนะครับใส่หม้อลงไปพยายาม เช็ดก้นเช็ดก้นของหม้อที่ใช้สำหรับหุงข้าวนะครับให้แห้งก่อนนะครับค่อยใส่ลงไปนะครับ เวลาหุงข้าวนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็ด เช็ดบริเวณด้านล่างนะครับของก้นหม้อให้แห้งนะครับ แล้วค่อยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เวลาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆก็ต้องยกหม้อออกมาก่อนนะครับแล้วก็เช็ดเช็ดด้านในบริเวณนี้ให้แห้งก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ ส่วนที่เป็นหม้อหุงข้าวแบบนี้ลงไปนะครับถ้าเกิดว่าบริเวณนี้มันแห้งมันไม่แห้งแล้วนะครับบริเวณนี้จะ ถ้าบริเวณนี้ไม่แห้งนะครับมีความชื้นแล้วก็มีความเปียกน้ำอยู่นะครับเวลาเรา เวลาเราเพื่อนๆใส่หม้อลงไปนะครับมันจะทำให้ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้เป็นเกิดเกิดเป็นสนิมนะครับขัดออกยากนะครับอย่างนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการทำความสะอาดอ๋อแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งนะครับลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับตรงตรงบริเวณนี้นะครับ เราก็ดึงขึ้นมานะครับ เวลาเราหุงข้าวนะครับตรงตรงนี้นะครับมันจะมีมันจะมีน้ำหยดอยู่นะครับเพื่อนๆก็ถอด เอา ไอ้กระปุกสองอันเนี่ยนะครับไปล้างน้ำนะครับ ถอดออกไปล้างได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เช็ดบริเวณ ตรงนี้นะครับให้สะอาดนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะจุ่มน้ำนะครับล้างได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้จะมีความสกปรกได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนข้างในนะครับ ก็ต้องล้างนะครับ ล้างทุกครั้งหลังจากใช้งานก็ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้เรียบร้อยนะครับก็เป็นการเสร็จนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับในการดูแลนะครับรักษาทำความสะอาดหม้อหุงข้าวของเรานะครับการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราซื้อมาก็มีราคาแพงนะครับเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับแล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ